หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคย เหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับผมนะ มาฮะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชากันต่ออีกแล้วกันนะเปิดแบบว่าทิ้งท้ายทิ้งทวนจริงๆอีกคลิปแล้วนะฮะ <laughs> เป็น ID เดี๋ยวจะเปิดคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็น ID ที่ 56 ต่อแล้วกันนะฮะหลังจากที่เราก็เปิดไปนะครับผมคลิปที่แล้วเนาะเปิดไปเป็นของ ID ที่ 3 กับ 4 นะก็เปิดไปสรุปได้อยู่นะสรุปมันก็ออกมันก็แจกให้จนถึงวินาทีสุดท้ายอยู่นะสำหรับ ID ผมนะ ID ของเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่าก็เห็นมีเพื่อนๆคนหนึ่งบอกมาว่าก็เปิดได้เหมือนกันเนาะก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับผมที่เปิดได้มาซิลเนาะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวอีกอันนี้ก็ มาเปิดกันต่อเนาะเป็น ID 56 นะครับผมนะรับอันนี้ไปนะครับผมนะ2ตัวกาชา 11 ปีนะครับผม กับกุญแจนะนี่มีตู้เพิ่มโอกาสมาทิ้งท้ายทิ้งทวนจริงๆแล้วนะครับผมนะในส่วนของตัว ไลออสแล้วก็ตัวของมาซิลนะครับผมแล้วก็ตู้นี้ก็จะจากไปพร้อมกับโคลาโบเลยนะครับผมก็ พรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 28 เนาะก็จะจาก เลยนะครับผม สำหรับโคลาโบ เรื่อง อะไรนะ พบรักเอ้ยไม่ใช่ สูตรลับตำรับในดันเจี้ยน <laughs> นะครับผมไม่ ลืมชื่อเฉยเลย นั่นแหละนะครับผมสูตรลับตำรับดันเจี้ยนเนาะก็จะไป พรุ่งนี้นะครับผมนะวันที่ 28 เวลาตอน 4 โมงเช้าปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะตอน 4 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเนาะมันปิดซ่อมบำรุงฐานทัพก็โดยประมาณเป็นประมาณนี้เลยครับผมกำหนดการเป็นประมาณนี้เนาะนะครับผมส่วนจะเลื่อนเซิร์ฟไหมก็น่าจะมีการเลื่อนแน่นอนนะเพราะว่ามันมีอัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายนะทั้ง กิจกรรม 11 ครบรอบ 11 ปีเนาะนะครับผมก็รอเล่นรอนี้ได้เลยนะฮะมีเยอะแยะแน่นอนของจงของแจกนะครับผมเพื่อนๆID ใหม่มือใหม่มือเก่า ก็ควรที่ จะเล่นเดือนนี้รอบถัดไปแน่นอนนะครับผม รอบที่มันจะมานี่แหละนะครับผมเดือนหน้านะฮะ รอเล่นได้เลยคือเกิดแน่นอนหรือได้ของดีๆเยอะแยะมากมายทำให้ ID ตึงขึ้นเยอะนี่แน่นอนนะครับผมบวกกับทั้ง Ranger มาใหม่ด้วยนะครับผมนะ Ranger รอบใหม่ เป็น ของเดือนใหม่รอของเดือนหน้านะ Ranger นะครับผมซึ่งก็มาเห็นอันนี้แล้วนะ ของที่เพจทางการนะครับผม มาแจ้งมา spoil เรียบร้อยแล้วว่ามีตัวอันไหนมาบ้างมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ใช่ไหม1 2 3 ทั้ง4 4ตัวจริงด้วยครบแล้วนะครับผม ก็อันแรกนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะอันแรกเป็นตัวของบราวนี่เลยนะครับผม บาวสยามบาวนี่แหละนะครับผมบาวที่คนไทยได้ออกแบบนะครับผมแล้วก็ชนะประกวดเนาะนะครับผมนะก็จะมาให้เราได้เล่นเดือนหน้ากันนะครับผมมันก็คงจะใช่แหละนะครับผมนี่นะ แต่ว่าชื่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อ เหมือนกับคนที่ เขาได้ออกแบบได้ตั้งไว้เนาะไม่รู้นะว่าจะใช่ไหมแต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นร่างแรกนะครับผมที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นร่างแรกนะมันเป็นบราวนักรบฝึกหัดนะครับผม ร่างถัดไปอาจจะเป็นนักรบ มือฉมังมือเก่งอะไรก็ได้ นะ <laughs> ครับผมหรืออาจจะเป็นเหมือนกับต้นฉบับก็ได้อันนี้ไม่รู้นะต้องรอดูชื่อรอดูตอนเปิดเซิร์ฟมาก็แล้วกันนะสำหรับวันพรุ่งนี้ตอน 6 โมงเย็นนะฮะ <laughs> นะครับผมหลังการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับผมเนาะ โอ้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะ ตัวถัดไปนะก็เป็นตัวของโมนซามูไรนะครับผมนี่นะอันนี้เป็นร่างแรกหมดเลยนะผม ส่วนร่าง9ดาวจะเป็นอะไรยังไงก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมก็ไม่ยังไม่รู้นะยังไม่เห็นไฟล์นะผมไม่ได้ไปมุดหานะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมส่วนตัวถัดไปก็เป็นตัวของโคนี่นักแสดงงิ้วนะครับผมสรุปเป็นโคนี่งิ้วนะไอที่ออกแบบนะครับผมฝั่งของจีนใช่ไหม ไม่รู้นะครับผมไต้หวันหรืออะไรไงนะครับผมมันมีเป็นโคนี่มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือน่าจะเป็นนักรบของแต่ละชาติจริงๆแล้วแหละนะครับผมนะ อันแรกก็เป็นบราวของชาติไทยอันนี้ก็เป็นโมนของญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นจีนหรือไต้หวันหรืออะไรยังไงนะสำหรับคนนี้นะครับผม ก็ขอให้เก่งหน่อยแล้วกัน <laughs> โดยเฉพาะตัวของบราของเรานะครับผมนะอยากให้เก่งมากๆอยากให้ตึงๆเปรี้ยเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเก็บตัวกระชงกาชาไว้ ให้มันมากๆแล้วก็เปิดให้มันได้กันแล้วกันนะสำหรับเดือนหน้านะครับผม เพื่อนๆก็จะวางแผนอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะผมจะเปิดในตัวของตัวมาซิล เพื่อโอกาสรอบสุดท้ายจริงๆ แบบอะไรเขาเรียกว่าไง เปิดตู้เพิ่มโอกาสรอบสุดท้าย ท้ายสุดนะครับผม <laughs> เปิดทิ้งท้ายทิ้งทวนเลยหรือเปล่าหรือจะเก็บไว้ยาวก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะส่วนอีกตัวนึงก็เป็นตัวของเซลลี่นะ เป็นเซลลี่น่าจะเป็นตัวแจกฟรีนั่นแหละนะครับผมน่าจะอยู่ในกระดานหมุนนะเพราะว่ากิจกรรมมันก็มาเป็นดาวเคราะห์พิเศษในส่วนของครบรอบ 11 ปีนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ย อีเวนต์กระดานหมุนนะครับผมแล้วก็แจกรูบี้ให้ด้วยนะครับผมนะก็กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ พยายามเล่นให้มันครบๆทุกๆอย่างไปเลยนะครับผมมันจะได้ ของรางวัลครบนะครับผมเพียบนะครับผม ผมก็จะพยายามเก็บให้มันได้ครบหมดทุกอย่างก็แล้วกันนะเดือนหน้า <laughs> นะครับผมนะ ในส่วนของครบรอบ 11 ปีนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาเลยกันแล้วกันนะครับผมนะ ไหนดูดิว่าจะได้มาซิลแบบทิ้งท้ายทิ้งทวนไหมแต่ว่าไอดีนี้ผมน่าจะได้แล้วมั้งจริงด้วยได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมหาไลออสต่อแล้วกันนะไอดีนี้นะครับผมนะเผื่อจะได้นะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสไอดีนี้นะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยผมก็มีขุดกินแล้วนะครับผมนะเป็นตัว เก่งโหดเปรี้ยงป้างแล้วนะครับผมนะเป็นตัว meta นะครับผมก็มีพอ ก็พอจะมีบ้างนะครับผม ในส่วนของ ID 5นะฮะ โอเคไม่ได้ตัวกาชาเพิ่มอ่ะไหนดูดิ ตอนนี้มีตัวกาชาเท่าไหร่นะครับผมส่วนรูบี้ผมจะเก็บไว้ก็แล้วกันนะเอาไว้ไปเปิดเกียร์เดือนหน้าก็ได้นะครับผมหรือไปเปิดหาตัวของบราวน์นี่แหละเดือนหน้านะครับผมรอบหน้านะครับผมเปิดเซิร์ฟมาอาจจะเปิดได้ก็ได้นะครับผมนะ ส่วนรูบี้นะครับผมเพื่อนๆจะเก็บไหมหรืออะไรยังไงอ่ะแล้วแต่เลยวางแผนนะครับผมนะส่วนตัวกาชาเกียร์อันเนี้ยก็มีเหมือนกันนะ รอบของโคโลโบเรนเจอร์นะครับผมมันเพิ่มโอกาสรอบสุดท้ายก็เป็นไม้คาถานี่นะ ส่วนตัวของเคนซุเกะหรือไอ้ดาบหรือไอ้โจมตีโดนแน่นอนเนี่ยไม่ได้เพิ่มนะแต่ก็เปิดตู้นี้ได้นะครับผม เผื่อมันเปิดได้เป็นเคนซุเกะหรือตัว ของเกียร์ดาบธาตุมืดได้ก็ได้นะผมนะอัปเกรดธาตุเนาะนะครับผมเปิดได้นะฮะมาผมพูดซะมาก เหลือเกินนะครับผมนะ ก็ตื่นเต้นแหละนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งกิจกรรมเราก็เลยอยากจะพูด เยอะๆหน่อยแล้วกันนะฮะ <laughs> อยากจะให้มาเล่นนะครับผมทั้ง ID ใหม่มือใหม่มือเก่านะครับผมนะ ให้มัน เปิดให้มันได้อะไรประมาณนี้เล่นให้มันได้เยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ทั้งรูบี้นะผมมันแจกเยอะแน่นอนนะครับผม นะฮะมาเดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันนะครับผม มีทั้งหมด100ตัวกาชาเลยเนาะ100กว่าตัวนะฮะมาเดี๋ยวเปิดให้เหลือสัก70ก็แล้วกันนะฮะ มาเก็บไว้เยอะๆเยอะๆหน่อยแล้วกัน ผมก็ไม่ซีเรียสเลยนะแต่ก็ ขอ ไลออสหน่อยแล้วกัน <laughs> จะออกให้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมาฮะไปให้ผมลุยกันต่อนะ จะสรุปอะไรยังไงครับผมในส่วนของเดือนนี้ผมจะได้สักกี่ ID นะสำหรับตัวของมาเซลนะฮะมาฮะปุ๊บแต่ว่า ID นี้ได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวหาไลออสสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อาจจะเป็นเหมือนรอบนั้นก็ได้มั้งโตเกียวรีเวนเจอร์อะ ไม่ได้ตัวของอะไรนะไอชื่ออะไรนะโตเกียวรีเวนเจอร์รอบ2อะ ไอธาตุไฟอะไม่ได้นะฮะ <laughs> ได้มาแต่ไมกี้ธาตุน้ำอย่างเดียวเนาะ ไมกี้ใหม่ไมกี้รอบ2ก็หวังว่าจะออกให้ทั้งสองตัวหน่อยได้ไหม ID ไหน ID นึงก็ได้ ID นี้ได้ไลออส ID นี้ได้มาเซลอะไรเงี้ยก็ได้นะอย่างนั้นก็ได้เล่นทั้งคู่อะไรเงี้ย จัดมาให้หน่อยไลออสโอ้โหไม่ออกเลยนะฮะอ่ะมาอีก2รอบสุดท้ายนะครับผมจัดไปฮะเรียนต่อฮะ ให้กำลังใจผมหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อนๆโดยที่การกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันนะโอเคขอบคุณมากๆครับผมนะ ไปฮะขอกดข้ามเลยโอ้โหบ่นเยอะให้ใบเหลือง <laughs> อ่ะรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ก็คงต้องผ่านแล้วแหละสำหรับโคลาโบ อะไรนะสูตรลับตำรับดันเจี้ยนนะครับผมนะ ก็จะจากลาไปแล้วนะครับผมก็คงจะ ขอบายแล้วนะครับผม <laughs> ขอไม่หาต่อแล้วขอมาลุ้นกันต่อในส่วนของเดือนหน้าดีกว่านะอาจจะเป็นธาตุมืดก็ได้นะตัวของบราว อะไรนะบราวนักรบฝึกหัดนะครับผม ก็คือบราวสยามบราวช้างของเรานี่แหละนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วอุ๊ยอดใจไม่ไหวจริงๆนะจะได้เห็น ของคนไทยแบบอีกตัวหนึ่งนะครับผม มันดูเท่ดูดีดูโอเคมากเลยนะสำหรับผมนะครับผมไอ้ร่าง9ดาวนะครับผมไอ้ตอนนี้มันยังเป็นร่างปกติผมยังเห็นอะไรไม่ค่อย ดูเท่โดดเด่นอะไรมากมายนะครับผมมีแค่ชุดอะไรกระโปรงกะลาอยู่นะ <laughs> ถ้าเป็นร่าง9ดาวน่าจะมีเอฟเฟกต์ได้เยอะขึ้นแน่ๆนะครับผมนะมาเดี๋ยวลุยกันต่อ ID ถัดไปนะครับ โอเคครับมาลุยกันต่อ ID ที่ 6 นะฮะID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมนะ แล้วก็คงจะไม่เปิดอีกแล้วแหละนะผม <laughs> ส่วนรูบี้ก็แน่นอนไม่ใช้แล้วนะครับผม <laughs> ขอเก็บไว้เปิดเกียร์หรือเปิดหาตัวแสงมืดเดือนหน้าดีกว่าแล้วกันเนาะโอเคนะครับผม เพื่อนๆก็ทำตามได้นะครับผมนะ ผมก็แนะนำเลยนะว่าคนที่จะเก็บไว้ดีกว่านะ <laughs> นะครับผม เก็บไว้ดีกว่านะผมเผื่อเดือนหน้ารอบหน้า ตัวของบราวน์ไอเนี่ยนะครับผมบราว นักรบฝึกหัดเนี่ยอาจจะเป็นตัวเก่งก็ได้นะครับผม อาจจะเป็นตัวธาตุมืดหรือธาตุแสงก็ได้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นไม่มืดก็แสงนะคงไม่เป็นปกติแล้วเนาะใช่ไหมธาตุปกติเนาะ ก็ไม่แน่ไม่นอนอะ <laughs> อาจจะพลิกล็อกก็ได้แต่ผมคิดว่าคงเป็นอันนี้แหละเนาะเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ มาครับผมจัดไป ID นี้ผมยังไม่ได้ในส่วนของมาซิลแล้วก็ไลออสเลยนะมาฮะเดี๋ยวเปิดเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลืม <laughs> ไปรับตัวกาชาก่อนตอนนี้มี44ตัวกาชาเนาะ ผมยังไม่ค่อยกดรับ ไอ้นี่เลยเนาะนะผมโอ้โหมีต้อง120เลยเหรอ ผมขี้เกียจไปกดรับทีละใบผมขอกดรับทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> ขี้เกียจเหลือเกิน นะสุดท้ายก็ได้รับหมดอยู่ดีนะครับผมโอเคไป มาครับผม เมื่อกี้44โอ้เป็น90เดี๋ยวเปิดเหลือสัก50ก็แล้วกัน หรือยังไงเอา50นั่นแหละเพราะว่าอย่างน้อยใจลึกๆผมก็ยังอยากจะได้มาซิลนะคือเปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับผม เปิดไว้ก่อนดีกว่านะ อย่างน้อยก็ คืออยากจะเล่น999จุดนะครับผมใน2 damage หรือมีป่วนใบ ก็ เนี่ยมีตรงเนี้ยดีนะครับผม นะมาซิลเนี่ยใช้ได้นะครับผมปึ๊บ เมื่อวานออกแล้ววันนี้จะไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อวานผมกะว่าจะเปิดอีกทีแหละแต่ว่าขอรอเปิดตู้เป็นเพิ่มเน็ตเพิ่มสุดท้ายโค้งสุดท้ายดีกว่าก็คือวันนี้แหละนะครับผม <laughs> วันที่27นะครับผม เพิ่มโอกาสจนถึงวันที่28 4โมงเช้าเลยนะ ก็คือหลังจากการเริ่ม อะไรนะ ก็คือก่อนที่จะปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนั่นแหละนะครับผม ที่โคลาโบจะจากไปเนาะ เพิ่มโอกาสนะครับผมมาฮะมันเพิ่มจริงไหมโอ้โหพีโก้ <laughs> นี่เพิ่มหรือเพิ่มหลอกเนี่ย อันนี้ผมเข้าเกมมาเป็นชิวชักนะ นางกอบดาว ไม่รู้ว่าจะนำโชคไหมนะ ก็ นำโชคที่เธอไลออสก็ได้หรือจะเป็นมาซิล โอ้โห ไม่ออกเลยเนาะ อ่ะขอกดข้ามไป โอ้โห กดข้ามก็ไม่ออกนะครับผมนะ ไปลุยกันต่อฮะ ข้ามอีกสักรอบนึง โอ้ฮิเมะอ่ะ ไม่ข้ามแล้ว ขอลุ้น2รอบสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะ มาฮะ ลุ้นไป ลุ้นไป สงสัยเพื่อนๆไม่ได้บัฟดวงหรอก <laughs> ดูทรงละ โอ้ เกินละเกินวันนี้คลิปนี้ โอ้โห แซนลี่มานะฮะ มารอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ไป ดูดิว่าจะออกบ้างไหม ออกที่เถอะนะ อยากได้กับเขาบ้าง ฮึบ โอ้ยลีอาโตเกลือนานาชาตินะครับผม โอเค ในเมื่อมันไม่ออกก็ไม่เป็นไร แล้วก็เล่นทีมเดิมไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม สำหรับ ID ที่6ก็พอจะมีตัวเก่งๆอยู่บ้างนะครับผมนะ <laughs> ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวรอลุ้นเดือนหน้าแล้วกัน เผื่อเปิดได้ ถ้าแสงธาตุมืดตัวเก่งๆกดโกงๆโหดๆมาก็ได้นะครับผมนะ ก็อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีก็แล้วกันว่าบราวน์เนี่ยจะ เป็นแสงมืดไหม ผมคิดว่าคงเป็นแหละนะครับผมนะ ไม่แสงไม่ก็มืดนี่แหละ แต่ผมคิดว่าคงจะเป็นมืดหรอมั้ง เพราะว่ารอบที่แล้วมันเป็นธาตุแสงใช่ไหม ตัวอันนี้มั้งนะครับผม <laughs> นะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ ไหนดูดิ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม ว่าล่าสุดมันเป็นธาตุอะไรนะครับผม ล่าสุดเป็น ตัวของนี่ไงลุงเคจริงด้วยนะครับผม เป็นลุงเคเนาะ อันนี้ก็เป็น มืดในส่วนของตัวกันบินนะครับผม โอเคก็น่าจะเป็นมืดแหละนะฮะ ส่วนตัวของบราวน์ไม่ใช่ตัวของอะไรนะมูนซามูไรก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะ ว่าจะเป็น อะไรไงมันโหดเก่งมากน้อยขนาดไหนนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผม คงจะเป็นธาตุไม้แหละนะครับผมนะ แล้วก็ตัวของงิ้วโคนี่ด้วยเนาะนะครับผม ส่วนเซลลี่ก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แหละเพื่อนๆที่เห็นแตกต่างอะไรยังไง หรือผม พูดผิดพลาดตรงไหน ตกหล่นตรงไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้เนาะ ก็พูดตรงนี้เลยนะครับผมคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะ ผมก็อยากจะพูดคุยนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเค คุยกันมาเยอะๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะอ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆกับผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับ แล้วไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม สวัสดีครับ
Following the light that sets me.